อยู่เชียงใหม่กำลังหาคนสร้างบ้านอยู่หรือเปล่าครับ หากคุณกำลังหาคนสร้างบ้านในฝัน แต่ดันกังวลกับปัญหาคลาสสิก ช่างหายไม่รับผิดชอบงาน งบบานคุมงบไม่ได้ วัสดุที่ใช้ไม่ได้มาตรฐาน สร้างนานไม่เสร็จสักที บ้านที่มีก็กันฝุ่นไม่ได้ ประสบการณ์กว่า 36 ปีของ Landy Home ด้วยนวัตกรรมบ้านปลอดฝุ่น PM 2.5 พร้อมจบทุกปัญหาการสร้างบ้านให้คุณถึงเชียงใหม่แล้ว Landy Home เราคือศูนย์รับสร้างบ้านที่มีทุนจดทะเบียน 200 ล้านบาท สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยในธุรกิจรับสร้างบ้าน เราส่งมอบบ้านมาแล้วกว่า 8,000 หลังจากลูกค้าที่มาหาเราทั้ง 9 สาขา ทั้งในกรุงเทพ ปริมณฑล สระบุรี ราชบุรี และโคราช นักธุรกิจดารานักแสดงต่างไว้ใจให้เราสร้างบ้านให้ ไม่ต้องเสียเวลาคุมงานเอง เอาเวลาไปทำธุรกิจดีกว่าครับ และนี่คือโอกาสของชาวเชียงใหม่ เพราะเรามีสาขาเชียงใหม่เปิดแล้วนะครับ นี่คือคุณลิ้มผู้จัดการสาขาของเรา
สวัสดีครับ Landy Home สาขาเชียงใหม่ยินดีต้อนรับครับ
และถ้าคุณอยากจะมีบ้านสักหลัง ก็แค่เดินเข้ามาหาเรา เริ่มจากเลือกแบบที่เรามีให้เลือกกว่า 300 แบบ ปรับแบบได้ตามความต้องการ มีบ้านหลากหลายราคา หลากหลายฟังก์ชัน มีเยอะจริง ๆ นะ อ่ะ ไม่เชื่อสิ ภาพมา และที่นี่ยังพร้อมช่วยเหลือทุกเรื่องจุกจิกกวนใจในการสร้างบ้าน ช่วยเรื่องอะไรบ้างครับพี่ลิ้ม
เรามียื่นกู้ธนาคารนะครับขออนุญาตก่อสร้างขอน้ำขอไฟขอบ้านเลขที่และทุกขั้นตอนในการทำงานได้มาตรฐาน ISO 9001 2015 จนบ้านลูกค้าเสร็จสมบูรณ์เลยนะครับ
อ้าว ครบจบทุกอย่างเลยนี่ครับ
อ๋อใช่ครับ
พี่ลิ้มครับฤดู PM 2.5 นี่มาเยี่ยมพวกเราทุกปี บ้านปลอดฝุ่นนี่เราทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับเรามีนวัตกรรมบ้านสุขภาพดีนะครับช่วยทำให้บ้านปลอดฝุ่น PM 2.5 นะครับแล้วก็ติดตั้งระบบเข้ากับในบ้านได้เลยนะครับ
แล้วเครื่องฟอกล่ะครับ
ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับผมทำให้เราหลับสบายด้วยนะครับเครื่องตัวนี้นะครับแล้วก็ช่วยลดภูมิแพ้ได้จริงนะครับ
โอ้โห และนอกจากนี้เรายังมีอีกหลายนวัตกรรมเพื่อการอยู่อาศัย บ้านปลอดแมลงสาบ บ้านสำหรับผู้สูงอายุ และบ้านเย็นอยู่สบายที่นี่ทำได้หมดเลยครับ และที่สำคัญนะครับ Landy Home เขา confirm เลยครับว่าบ้านทุกหลังที่สร้างใช้วัสดุพรีเมียมทุกรายการแน่นอน พี่ลิมครับ แล้วเรามีประกันไหมครับ
มีครับเรามีรับประกันงานโครงสร้าง 20 ปีนะครับรับประกันคุณภาพอาคารภายในภายนอกรับประกันหลังคาสูงสุดถึง 5 ปีและมีการดูแลกำจัดปลวกถึง 3 ครั้งนะครับ
อ๋อเมินขนาด
ครับ
Landy Home พร้อมให้บริการชาวเชียงใหม่แล้วนะครับ ฮะ อะไรนะ อ๋อ ยังไม่มั่นใจอ่ะไปดูรีวิวกันครับ
Queen's Park ซึ่งฟังดูแล้วมันไม่ใช่ธรรมดา
สวยทุกอย่างมันเหมาะไปหมดอ่ะ
สามารถปรับแบบตามที่ชอบได้ ไม่ได้ตายตัวตามแบบที่เขาเสนอมาให้
วิศวกรก็คอยดูแลให้ทุกเรื่องเลยค่ะ ก็คือเหมือนแนะนำได้หมด ตอบคำถามได้หมด
ทุกคนอ่ะเขาจะเจอปัญหาในด้านการก่อสร้างทุกคนเลย ช่างทิ้งงาน ช่างเบิกล่วงหน้า ถ้าคุณอยากตัดปัญหาตรงนี้แล้วบ้านคุณเสร็จแน่นอน แล้วเสร็จแบบมีคุณภาพ ก็ต้องเลือก Landy Home
มาจบกันที่ Landy Home
ก็เลยตัดสินใจเลือก Landy Home
ถ้ามีเพื่อนมาสอบถามกับใครดี ก็คงจะแนะนำ Landy Home เป็น choice หนึ่งให้เขาเลือกนะฮะ
Landy Home สาขาเชียงใหม่ อยู่ใกล้กับโลตัสหางดง แวะมาพูดคุยปรึกษากับพวกเราก่อนได้ครับ ให้การสร้างบ้านเป็นเรื่องง่าย ต้องสร้างกับ
Landy Home.